สวัสดีครับมาพบผมเฮียบอลล้มโต๊ะเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลศึกยูโรปาลีกนะครับคู่ระหว่างเรอัลเบติสพบกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับคู่นี้จะแข่งกันวันที่ 9 มีนาคมนะครับ เวลาเที่ยงคืน 45 นาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับสนามที่แข่งคือสนาม เอสตาดิโอเบนิโตบียามารินนะครับบ้านของเรอัลเบติสนะครับสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ คู่นี้เคยเจอกันมา 1 ครั้งครับ เป็นทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเอาชนะไปได้3-0ครับสถิติ 5 นัดล่าสุดของเจ้าบ้าน เรอัลเบติสนะครับ เอาชนะคู่แข่งไปได้ 1 เกมเสมอ 2 เกมและแพ้ไป 2 เกมครับ ส่วนทีมเยือนอย่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ เอาชนะคู่แข่งไปได้ 2 เกมและแพ้ไป 3 เกมครับ มาดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมมาเลยนะครับ เริ่มจาก เจ้าบ้านเรอัลเบติสนะครับภายใต้การคุมทีมของมานูเอล เปเยกินี่นะครับถือว่าโชว์ฟอร์มแผ่วลงไปเยอะมาก โดยผลงานนัดที่ผ่านมาเปิดบ้านแพ้แอตเลติโกมาดริดไปในเกมลีก1-3ครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมนัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานอเล็กโมเรโน มาติน มอนโตยาและควนมิรันดานะครับที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับภายใต้การคุมทีมของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่ แต่ผลงานนัดที่ผ่านมาพาทีมบุกไปชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินในเกมลีกได้ถึง1-4นะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทีมนัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานเล็กนาอาเคอร์กับ ไดแอน ลามาร์ที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ รวมไปถึงกอนซาโล ปาเซนเซียที่ติดโทษแบนนะครับ แผนที่คาดว่าจะได้ลงสนามของทั้งสองทีมนะครับ มานูเอล เปเยกินี่กุนซือของเรอัลเบติสจะจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 นำทัพตัวรุกอย่างนาบิล เฟคี เซคิโอกานาเลส ควอนมี่ และวิลเลียม โคเซ่นะครับ ส่วนทางด้านของ ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตภายใต้การคุมทีมของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์นะครับจะจัดทัพในระบบ 3-4-2-1 ครับนำทัพตัวรุกอย่าง ไดจิ คามาดะ เยสเปอร์ ลินสตอม และราฟาเอล ซานโตส ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับ นั่นนี่ผมเชื่อว่าเรอัลเบติสมีโอกาสเปิดบ้านเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้สูงมาก ถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นในช่วงหลัง จะมีสะดุดไปบ้าง แต่ทว่าพวกเขา ก็สะดุดแพ้ไปแค่ 3 นัดตลอด 15 นัดหลังสุดในทุกรายการ ซึ่งเป็นการแพ้ให้กับทีมใหญ่ในลีกทั้ง 3 นัด แถมฟอร์มการเล่นในบ้านของทีมก็ยังเหนียวแน่นและไว้วางใจได้อยู่ ประกอบกับทางด้านของทีมเยือนอย่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตยัง โชว์ฟอร์มได้ไม่คง เส้นคงวาเท่าไหร่นะครับ หลังพาทีมสะดุดแพ้ถึง 3 จาก 4 นัดหลังสุด โดยเกมรุกของทีมถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ทำให้นัดนี้เชื่อว่าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตคงบุกไปทำอะไรเรอัลเบติสไม่ได้แน่ และมีโอกาสแพ้ สูงเลยนะครับ เฮเบิร์ตฟันธงครับ คู่นี้ เชียร์เรอัลเบติสไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม